ก๊อกน้ำรั่วปัญหากวนใจ จะซ่อมแซมแต่ละทีก็แสนจะยุ่งยาก หรือจะเปลี่ยนอ่างล้างหน้าใหม่ ก็ต้องมีประแจเป็นชุดที่เต็มไปด้วยหัวประแจหลากหลายขนาด ปัญหาของประแจคือการเลื่อนหลุดจากขอบน็อตหรือสกรูและอาจทำให้ชิ้นส่วนบางอย่างที่เป็นพลาสติกเสียหายได้ สวัสดีครับ PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง วันนี้ขอนำเสนอประแจขันน็อตใต้อ่างอเนกประสงค์ ที่จะทำให้ในการเปลี่ยนซิงค์ล้างจาน อ่างล้างหน้าได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น นี่คือ PUMPKIN ประแจขันน็อตใต้อ่างอเนกประสงค์ มีน้ำหนักเบาทำจากวัสดุที่มีความแข็งแรงสูง ทนทาน รองรับงานติดตั้งและรื้อถอน ซึ่งจะทำให้ช่างทำงานได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้นและสะดวกมากยิ่งขึ้น มีความสะดวกมากในพื้นที่แคบบนพื้นที่ใต้ซิงค์มีด้ามจับที่ยาวพิเศษสำหรับติดตั้งก๊อกน้ำรวมทั้งการติดตั้งวาล์วในที่แคบได้ง่าย ประแจขันน็อตใต้อ่างอเนกประสงค์ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบได้ถึง 8 ประเภทด้วยกัน ประแจเบอร์ 17 ประแจเบอร์ 19 ประแจเบอร์ 34 ประแจเบอร์ 40 ประแจขันสะดืออ่าง ใช้เปิดปิดวาล์วและระดับน้ำ พร้อมอุปกรณ์ถอดสายท่อน้ำดีชนิดพิเศษ มีช่องเว้าตรงกลางเพื่อเข้ากับสายท่อน้ำดีได้ง่าย ไม่เกะกะอีกต่อไป พบกับเครื่องมือช่างที่ทุกคนกำลังรอคอยได้แล้ววันนี้